เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ธิดารอรับตัวหมอเหวงและวีรการอดีตแกนนำนปช.จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตแกนนำนปช.เปิดเผยว่าวันนี้ในช่วงบ่ายค่ะจะมีการปล่อยตัวนายแพทย์เหวงโตจิราการนายวีรการมุสิกพงศ์และนายพงษ์พิเชษหรือพิเชษสุขจินดาทองที่โรงพยาบาลทัณฑสถานหลังได้รับการอภัยโทษโดยทั้ง3รายเป็นผู้สูงอายุประกอบกับมีอาการป่วยต้องเข้ารับการรักษาสุขภาพโดยนายแพทย์เหวงมีปัญหาบ้านหมุนอยู่แล้วแต่มีอาการปวดฟันต่อมลูกหมากไส้เลื่อนเพิ่มอีกค่ะโดยภาพรวมผู้ต้องขังที่ได้รับการอภัยโทษถือเป็นเรื่องดีช่วยลดความแออัดในเรือนจำเพราะส่งผลต่อสุขภาพผู้ต้องขังและคนจำนวนมากได้รับประโยชน์หลังถูกจำกัดอิสรภาพค่ะนางธิดากล่าวอีกว่าส่วนการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลังจากนี้คงเป็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งเพราะบทบาทแกนนำไม่อยู่ที่นปช.แล้วแต่ในฐานะอดีตนปช.จะไม่เปลี่ยนจุดยืนสำหรับการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าระบบการเมืองการปกครองหลังรัฐประหารครั้งล่าสุดไม่เป็นปกติมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพจึงเป็นแรงกดดันต่อสังคมทำให้เกิดการต่อต้านจากประชาชนเพื่อต้องการปฏิรูปโครงสร้างประเทศโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อยากเปลี่ยนอนาคตของตัวเองจึงออกมารวมตัวกันอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อกันที่อัยการฟ้องแล้วผู้กองบอยทำปืนลั่นใส่หัวภรรยาค่ะเสียชีวิตปฏิเสธความผิดขอสู้คดี ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 9 ได้เป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจเอกทรงกลดบุญส่งหรือผู้กองบอยอายุ 29 ปีรองสารวัตรสอบสวนสน.วังทองหลางเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดจำเลยสรุปว่าเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2563 เวลากลางคืนก่อนเที่ยงจำเลยได้มีเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาด.45 ซึ่งเป็นอาวุธปืนของจำเลยตามกฎหมายจ่อกดไปที่ศีรษะของนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือน้องนิ่มอายุ 30 ปีซึ่งเป็นภรรยาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะเพื่อข่มขู่โดยจำเลยย่อมเล็งเห็นได้ว่าหากกระสุนปืนลั่นออกมาจะทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายได้จึงเป็นเหตุให้มือของผู้ตายไปถูกอาวุธปืนดังกล่าวและทำให้อาวุธปืนดังลั่นออกมาหนึ่งนัดเป็นเหตุให้กระสุนปืนถูกที่ศีรษะของนางสาวพิมชดาพรถึงแก่ความตายเหตุเกิดที่ทาวน์เฮาส์เลขที่ 128 แยก 7 หมู่บ้านเสนาวิลล่าถนนแฮปปี้แลนด์แขวง แขวงคลองจันทน์นะคะเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครศาลรับคำฟ้องไว้พิจารณาและประทับรับฟ้องเป็นคดีหมายเลขดำค่ะจากนั้นศาลได้สอบคำให้การร้อยตำรวจเอกทรงกรดจำเลยซึ่งได้รับการประกันตัววงเงินประกัน 500,000 บาทระหว่างฝากขังโดยอ่านและอธิบายคำฟ้องให้ฟังจนเข้าใจแล้วสอบถามปรากฏว่าจำเลยแถลงให้การปฏิเสธต่อสู้คดีศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายวันที่ 19 ตุลาคมนี้เวลา 13:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผู้กองบอยขณะนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและอยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงค่ะ ปิดท้ายกันที่ตม.ตราดการ์ดไม่ตกค่ะตัดไฟโควิด -19 รวบคนต่างด้าวชาวจีนและเมียนมารวม 16 คนพร้อมคนไทยอีก 2 คนหนีเข้าไทยค่ะ พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศเมียนมาเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดตากนะคะได้ออกตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวและสามารถจับได้และล่าสุดนะคะก็ได้มีการจับกุมชายอายุ 30 ปีสัญชาติจีนพร้อมพวกรวม 5 คนจับได้บริเวณริมถนนในหมู่บ้านดอนชัยหมู่ 6 ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะพร้อมกับควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สอดเพื่อดำเนินคดีและยังจับกุมตัวนายแงเลอายุ 36 ปีสัญชาติเมียนมาค่ะพร้อมพวกรวม 5 คนโดยจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนท่าบ้าน หมู่ 7 บ้านวังตะเคียน ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ตม.ตากยังจับกุมตัวนายสุชาอายุ 41 ปี และนายผ่านพงศ์อายุ 48 ปี เป็นชาวไทยค่ะ พร้อมด้วยของกลางรถยนต์ตู้โดยสารไม่ประจำทาง ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ซึ่งบรรทุกคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองจำนวน 6 คน จึงดำเนินคดีในความผิดฐาน ร่วมกันซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆ ให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นการจับกุม ส่วนคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาส่งดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามา และอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สอดเพื่อดำเนินคดีค่ะ จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.